สัปดาห์นี้ครับผมพาท่านผู้ชมครับมาที่ชุมชนวัดเซนต์ปอนอำเภอเมืองฉะเชิงเทราครับเพื่อพาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับงานศิลปะครับกระเป๋าสานเดคูพาจที่เขาบอกว่าขายดีทำแทบจะไม่ทันกับออเดอร์ที่ถล่มทลายเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญนั้นมีวิธีการโปรโมทผ่านโลกโซเชียลที่ได้ผลด้วยถ้าสนใจแล้วตามผมมาเลยครับ ครับก่อนอื่นสอบถามพี่ทิพย์ก่อนว่าไปได้ความรู้ในการทำงานศิลปะจากเดคูพาจยังไงครับพี่
คือเริ่มต้นเลยก็คือกศนเขามาสอนเปิดโครงการสอนทำตะกร้าเส้นสานพลาสติกก็เข้าไปศึกษากับเขา
ครับ อืม ครับ อืม
ก็พอได้ความรู้มา แล้ว ชาวบ้านก็อยากต่อยอด
อ๋อ
ทำลายตัวนี้เริ่มต้นแรกคือตัวนี้
ครับอืมอืม
นะคะเสร็จแล้ว ชาวบ้านก็อยากต่อยอดด้วยการเอาลายมาติดเพื่อเพิ่มมูลค่า
อ๋อ
ผลปรากฏว่าหาคนสอนไม่ได้ พอหาได้ก็คือ
อ๋อ ไม่มีคนเรียน
มีคนเรียนแต่ ครูที่จะเอามาสอนเนี่ย ราคาสูงซึ่งงบประมาณโครงการเราไม่พอ
อ๋อ ครับ
ครูกศนเขาก็เลยถามว่า ไปศึกษามาก่อนได้ไหมแล้วช่วยเอามาสอนชาวบ้านที
อ่า อื
ก็เลยเข้าไปค้นใน
ม
Google
ครับ คือพี่ทิพย์ไปศึกษาใน Google เองเลย
ใช่ ก็ไปลองดู
อ๋อคือเป็นการขวนขวายหาความรู้เพื่อเพื่อชาวบ้านว่างั้นเถอะอ๋อครับ
ใช่ด้วยตัวเองใช่ ก็ไปลองทำเองลองทำมาแล้วก็เลยเอามาสอนชาวบ้าน
อืม คือเดิมเนี่ยพี่ทิพย์นี่ก็คือเป็น มีมีฐานะอะไรทางสังคมมาเนี่ยต้องไปหาช่วยชาวบ้านเนี่ย
เป็นเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ค่ะ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ว่างั้นเถอะนะครับก็ไปศึกษาหาความรู้ในใน Google พอได้ความรู้แล้วยังไงฮะเราเราต้องมาฝึกก่อนไหมหรือว่าอยู่ๆไปสอนเลย
ลองทำครั้งเดียว
เหรอ
แล้วทำแจก
อ๋อ
ทำแจกพี่น้องก่อน
ครับ
ผลปรากฏว่าเขาชอบพอดีช่วงนั้นปีใหม่
อืม
เขาก็ชอบเขาก็สั่งไปแจกเพื่อนเขาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อ่ามันก็เลยก็เลยเกิดเกิดประกายว่าเฮ้ยมันก็ขายได้
ครับ ขนาดแค่ลองทำยังขายได้โอ้โห
ใช่แล้วมันก็ได้ได้เงินด้วย
อ่า
อ่าก็เลยยาวมาเรื่อย
อืมก็เลยมาสอนชาวบ้านว่างั้นเถอะ
ๆใช่ค่ะ
แล้วมีกี่คนที่เขาได้ความรู้ไปแล้วมาต่อยอดแบบเรามีไหม
คือหนึ่งต้นทุนมันสูง
อ๋อ
ต้นทุนมันต้นต้นทุนตัวตัวลายนะคะมันสูงตัวน้ำยาเคลือบมันสูง
ครับ อืม อืม
แล้ว หลักๆที่ชาวบ้านไม่ชอบเพราะว่าการสานกระเป๋าเนี่ยค่ะมันต้องใช้แรง
ครับ อ๋อ
ไหล่ก็จะไปแขนก็จะไป
อ่า
มือเนี่ยก็กำไม่ได้ถ้าสมมติทำหนักๆทำเยอะๆช่วงออเดอร์เยอะๆก็
อื ม โอ้ทำจนนิ้วล็อกเอางั้นเลยนะ
กำไม่ได้ ใช่ค่ะ
ครับก็คือเป็นเป็นงานศิลปะพูดง่ายๆคือคนที่จะทำงานนี้ได้ดีเนี่ยต้องใจรักด้วยว่างั้นเถอะนะ
ใช่
คือต้องเป็นคนที่ใจเย็น โหถ้าใจอุ้มเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจ
คือ คือลูกค้าเคยถามว่าทำไมบางไม้บางใบเนี่ยนิ่มทำไมบางใบแข็งจัง
อ่า อ่า
ก็เลยบอกว่าบางเวลาที่ใบแข็ง
บางวันแล้วแต่อารมณ์คนทำ
คือเวลาที่ใบแข็งคืออาจจะช่วงทะเลาะกับลูกดึงแรงไปหน่อยอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อ นี่ฮะคือใส่อารมณ์เข้าไปในชิ้นงานเลยอ้าวนะครับแต่สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วไอ้เจ้าเดคูพาจมันคืออะไรพี่ทิพย์จะอธิบายไงฮะมันคืออะไรฮะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ใช่ มันคือการเอากระดาษกระดาษขาวบางค่ะที่เขาปริ้นเป็นลวดลาย
อืม ครับ
ตามต้องการของเราเนี่ยติดลงไปในบนบนบนกระเป๋า
อืม อ่า
กระเป๋าเปล่าๆที่เป็นสีขาวเนี่ยค่ะ
นี่กระเป๋าเปล่าๆอย่างนี้นะ ครับ
ติดลงไปแล้วเคลือบด้วยน้ำยา
อื
แค่นั้นเองมันก็เป็นการเพิ่มมูลค่าจากปกติใบเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ม ครับ
แต่ถ้าติดลายปุ๊บ จะกลายเป็นสองร้อยห้าสิบ
เพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลย
ใช่
แล้วถามพี่ทิพย์จริงๆว่าขายดีไหม
ขายดีค่ะ
อืม
ขายดีมาก
เรียกว่าทำแทบไม่ทัน
ใช่
ไม่มีเวลาให้กับสามีแล้วก็ลูกเลย
ไม่มีสามีค่ะมีลูกอย่างเดียว
อ้าวนะเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวไปชมการสาธิตกันเลยมานะฮะเดี๋ยวพี่ทิพย์จะสาธิตให้ดูฮะกับการทำงานเดคูพาจครับ
ค่ะ อันนี้นะคะคือคือคือเราสานเอาไว้ให้แล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะติดลายเราเลือกลายไว้แล้ว
ใช้เวลาสานนี่อย่างกระเป๋าใบเนี้ยใช้เวลานานไหม
ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยสานอย่างเดียวนะคะสามชั่วโมงก็เสร็จ
สามชั่วโมงก็เสร็จแล้วและเมื่อได้กระเป๋าสานใบนี้แล้วอ่ะเริ่มยังไงครับ
คือเรามีกระเป๋าเตรียมเอาไว้แล้วนะคะที่เรามาเลือกลายวันนี้เราได้ลายแล้ว เราก็จะมาเลือกละตัดลายกันวิธีการตัดลายก็คือ ตัดสีขาวออกให้ไปมากที่สุดนะคะ
อืมเพราะอะไรฮะ
เพราะว่า
เพราะมันมีสีขาวเยอะไม่ดี
มันมีสีอ่าเพราะว่า
<laughs>
คือคือให้มันให้มันเหลือเหลือพื้นที่เยอะที่สุด
อ่า ครับครับ
หรือพื้นที่กระเป๋าค่ะ
มันจะได้ดูกลมกลืนกับตะกร้าว่างั้นเถอะอ่านะครับ
ใช่ ใช่
อ๋อไอ้เจ้ากระดาษที่ว่านี้หาซื้อได้ที่ไหนครับ
เป็นก็ก็ตามศูนย์ที่ทำงาน
งานศิลปะด้านนี้โดยตรง
ใช่ค่ะมันจะมี
อืม
จริงๆคือหนูซื้อในในเว็บไซต์ใน Facebook อะค่ะสั่งซื้อสั่งซื้อเขาประจำเป็นลูกค้าประจำของเขาอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ ครับ
มันเป็นงานเดโคพาจโดยเฉพาะ
สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ว่างั้นเถอะ
ค่ะสั่งซื้อออนไลน์
อืม ครับ
กระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ยตกใบละสิบห้าบาท
ครับ
แผ่นเนี่ยค่ะเราต้องการต้องการอะไรก็ได้รูปอะไรก็ได้เราก็แจ้งเข้าไปพี่หนูอยากได้ต้นไม้อยากได้ดอกไม้อยากได้รูปคนรูปตุ๊กตารูปการ์ตูนได้หมด
อ๋อ อื ม แล้วรูปที่คนรูปที่คนชอบที่สุดล่ะ
หรือรูป เออลิขสิทธิ์
อ๋อ
<laughs> ค่ะคนจะนิยม
อ่ะที่ที่ที่ไม่ลิขสิทธิ์อ่ะ
ก็เนี่ยค่ะอย่างตุ๊กตดเนี่ย
อ๋อครับ
ค่ะ
คืออะไรที่มันน่ารักน่ารักล่ะว่างั้นเถอะมันจะได้เข้ากับกระเป๋าเนาะครับ
ใช่ใช่ แล้วก็จะมีลูกค้าบางคนคืออยากอยากได้ลายที่เป็นเป็น Signature ของตัวเองก็คือรูปหน้าตัวเอง
อ๋อ ก็ได้เหมือนกัน
เราค่ะเราก็ส่งรูปไปให้ให้ให้ที่ทางร้านเขาเป็นคนทำ
อ๋อ
เขาก็จะส่งกลับมา
อืมแต่อย่างนั้นต้องเป็นคนที่มั่นใจในหน้าตัวเองพอสมควรนะ
ประเภทกลัวกระเป๋าโดนขโมยอาจจะสมบัติเยอะไม่มีใครกล้าหยิบของเขาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ โอเค นี้ก็ทำให้เด็กๆก็ได้ดิเวลาไปโรงเรียนนะเอ่อ
ใช่ค่ะ ใช
จะได้แบบไม่หยิบผิดอ่า เอาละนี่นะครับ
เราจะติดสองหน้าค่ะ
อ๋อสองหน้า
เพราะกระเป๋ามีสองด้าน
ครับ
ปกติหน้าที่ตรงเนี้ยหน้าที่ตัดลายเนี่ยจะเป็นหน้าที่ลูกสาว
อืม
ส่วนใหญ่ลายที่ทำในกระเป๋าก็จะลูกสาวเป็นคนเลือก
ครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นจะเป็นลวดลายที่มันดูกิ๊บเก๋หน่อย
ใช
อื่
คือบางทีเด็กๆเขาจะกว่าเรานะ
ม ครับ แต่อย่างที่พี่ทิพย์บอกคือตอนนี้เรียกว่าทำแทบไม่ทันเลย
ค่ะเพิ่งส่งออเดอร์ไปห้าสิบใบ
โอ้โห อย่างเงี้ยฮะ นี่แหละ ตรงนี้สำคัญทีเดียวนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่
ก็ต้องจริงๆก็ต้องยกยกความดีให้กับพชพัฒนาชุมชนนะคะพอดีเขาให้ไปเปิดบูธงานแห่หลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ
ครับ อื ม
แล้วลูกค้ามามาชมแล้วก็
อ๋อ
ชอบใจก็สั่ง
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับอืม
ใช่ค่ะใช่
ครับ
ทีนี้เราเตรียมเตรียมรูปเสร็จแล้วนะคะ
ครับ
เราก็จะมา ต้องลองก่อน
ครับ
ว่าเราจะวางแนวไหน
ขั้นตอนต่อไปก็สำคัญคือทำให้มันคงทนนะฮะทำไงครับ
ค่ะ พอเราติดลวดลายเสร็จเราก็ต้องรอให้มันแห้งวิธีการเช็คก็คือจับดู
อืม ครับ
มันแห้งแล้ว นะคะเสร็จแล้วก็เตรียมน้ำยาเคลือบนะคะตัวนี้คือตัวน้ำยาเคลือบนะคะ
มาผมทด ครับ
เขย่าก่อนเผื่อมันจะนอนก้นนะคะ
อืม ครับ อันนี้ก็ไปสั่งได้
สั่งสั่งในสั่งร้านประจำอันนี้สั่งร้านประจำ
อ๋อ ครับ
นะคะ แล้วก็เคลือบเคลือบทั้งหมด สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ
โอ้
ค่ะ
เพื่อมันคงทนเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะวิธีการเคลือบง่ายๆคือเนี่ยทาไป
อืม
ทาบริเวณตรงสีขาวนี่ก่อน
ครับ ต้องเคลือบทั้งใบเลยไหม
สี่ครั้งแรกเนี่ยเคลือบเฉพาะตรงลายนะคะ
อืม
ครั้งสุดท้ายก็ทั้งใบ
อ๋อ
แต่แต่ปกติจะไม่จะไม่ค่อยเคลือบตรงพื้นอื่น
ครับ
ค่ะจะจะจะเคลือบเฉพาะตรงลายแค่นี้เองง่ายๆนะคะ
อ๋อพอเคลือบไปแต่ละครั้งต้องรอให้มันแห้งไปก่อนไหม
รอให้มันแห้งแล้วต้องมาเคลือบใหม่ไม่งั้นมันจะ มันจะเหมือนโดนกระชากเวลาที่อ่าเวลาที่เหมือน
อื ม มันยุ่ยยุ่ยมันเปียกๆอยู่ครับอ่าเนี่ยก็ทาแบบนี้ไปแหละประมาณ
มันยุ่ยใช่
สี่ห้า ครั้งแหละว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
นะเพื่อมันคงทนแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วสำหรับคนที่ซื้อไปวิธีการดูแล
วิธีการดูแลก็คือผ้าชุบน้ำหมาดๆแล้วเช็ดเช็ดทำความสะอาดอย่าไปขัด แค่นั้นเองง่ายๆนะที่สำคัญคืออย่าตากแดด
อืมครับ อืม
เท่านั้นเองวิธีดู
แล้วพี่ทิพย์บอกว่ากระเป๋าใบนี้นี่มีวิธีการโปรโมทด้วยนะทำไงฮะ
ใช่ ปกติแล้วเนี่ย จะทำสินค้าแต่ละชิ้นก็คือไม่เคยสั่งไม่เคยไม่เคยทำไว้ก็คือลูกค้าสั่ง
ครับ
พอลูกค้าสั่งเสร็จเราก็จะส่งส่งมอบลูกค้าเสร็จ เราถึงจะเอามาโพสต์ใน Facebook
อื
แค่นั้นเอง
ม ครับ
คือลูกค้าประจำจะรู้กันว่าไม่มีนะของอันเนี้ยคือส่งลูกค้าไปแล้วถ้าอยากได้ก็สั่งเอา
อ๋อ
เหตุผลที่จะไม่บอกว่าสั่งซื้อได้นะหรืออะไรเพราะว่าโพสต์มันจะหายไปเหมือนมันจะโดนปิดกั้นทาง Facebook อะค่ะ
อื มครับ
มันจะหายไปโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นไม่จะไม่เคยโพสต์ว่า ใบนี้สองร้อยห้าสิบนะสั่งได้จะไม่มีจะแค่ว่า จะแค่คิดสโลแกนหรือแคปชั่นเก๋ๆขึ้นมาเฉยๆเท่านั้นเองแล้วก็โพสต์ลงไปแล้วเดี๋ยวก็ลูกค้าเขาก็จะมาถาม
อืม อ่า
ใบเท่าไหร่แล้วก็บอกราคาไปตามปกติ
อ๋อ ก็เรียกว่าลูกค้าตรึม
ลูกค้าค่อนข้างเยอะอยู่
ทำแทบไม่ทัน อ่านะครับแล้วก็ลวดลายมันก็แต่ละใบจะไม่เหมือนกันว่างั้นเถอะเพราะนี่เป็นงาน
ไม่เหมือนกัน
handmade
ใช่
นะมีชิ้นเดียวแล้วก็ลวดลายเนี่ยสามารถเลือกได้ด้วยนะฮะอ่านี่กิ๊บเก๋มากทีเดียวครับงานเดคูพาจครับ
ค่ะ อยากจะบอกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะมันถึงถึงว่ามันจะไม่ได้มีกำไรอะไรมากมายแต่ถามว่าทุกวันนี้ ก็เลี้ยงลูกได้ นะคะแล้วที่สำคัญคือว่าเด็กที่บ้านก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เขาก็ไม่ไปอะไรก็เขามาช่วยทำงานนะคะ สามารถนำไปเป็นอาชีพได้นะคะเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ
สำหรับ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะครับก็มีบทบาทหน้าที่ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มอาชีพโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเรื่องของชุมชนโอท็อปนววิถีซึ่งหน้าที่นี้เนี่ย เป็นหมู่บ้านชุมชนที่ได้รับงบประมาณ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เกี่ยวกับชุมชนโอท็อปนววิถีนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอได้มาสนับสนุนก็คือในเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนนะครับ ถ้าชุมชนมีความต้องการมีวัตถุประสงค์เดียวกัน อยากจะมีอาชีพเสริมนะครับ เราก็จะประสานทางวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะครับ มาให้ความรู้เมื่อรวมกลุ่มกันได้แล้วทางสำนักงานพัฒนาชุมชนนี่ก็จะเรียนเชิญกลุ่มเนี่ยไปลงทะเบียนกลุ่มอาชีพนะกลุ่มโอท็อป กับสำนักงานพัฒนาชุมชนของเราเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมให้บรรลุเป้าหมายครับ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นสองอาชีพง่ายๆนะครับที่นำมาเสนอในสัปดาห์นี้น่าจะเป็นแนวคิดนะครับให้กับท่านผู้ชมที่กำลังมองหารายได้เสริมหรือรายได้หลักในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับอย่าลืมครับกลับมาพบกับรายการช่องทางรวย ทุกสัปดาห์ครับทางช่องสิบเอ็ด NBT ภาคกลางช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ